เอาละครับผมสวัสดีครับวัยรุ่นทุกคนนะฮะวันนี้มาอยู่กันในเกม Call of Duty Mobile ผมไม่ได้ลงคลิป 4 วันเต็มๆขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้แบบมันรู้สึกแบบเบื่อๆก็เลยออกไปเที่ยวนิดหน่อยนะครับรวมถึงแบบทำเพลงด้วยนะใครอยากฟังเพลงที่ผมแต่งขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้รุ่นพี่ของผมที่อกหักอ่ะโหเหงาจัดนะครับก็เลยไปแต่งเพลงเล่นดูก็ใครที่อยากจะไปรับฟังนะครับฝากด้วยนะครับทุกคนเผื่อที่จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการที่ผมจะแบบ present ตัวเองให้ทุกคนรู้จักนะครับ
อยากให้เป็นอย่างนั้นอาจจะเป็นเพราะกาลเวลาที่ทำให้ฉันนั้นคิดไปไกล และการเริ่มต้นใหม่นั้นมันต้องเริ่มยังไง ฉันไม่ไหว
โอเคก็สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยมันมีเรื่องของไม่ใช่วันนี้หรอกมันมาหลายวันแล้วแหละแต่ว่าผมก็กะว่าจะมาทำให้ทุกคนดูก่อนนะครับเพราะว่าอยากจะเป็นอีกหนึ่งการตัดสินใจนะครับเผื่อใครที่อยากจะได้ skin ปืนกระบอกนี้นะครับนั่นก็คือปืน LK24 ใน skin Justice League นะครับก็เดี๋ยวผมจะไปดูก่อนละกันนะครับว่าใน Lucky Draw เนี่ยเอาเฮ้ยใน Lucky Draw เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับเพราะว่าคือผมเนี่ยได้ทำการเปิดไปครบไปหมดแล้วนะครับก็ลืมไปแล้วแหละว่ามันมาตั้งแต่ตอนไหนนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันกลับมาอีกแล้วครับสำหรับใครที่อยากจะได้ปืน LK24 ใน skin Legendary กระบอกนี้นะครับบอกได้เลยว่าโคตรเฟี้ยวครับเพราะว่ามันเป็นการเฉลิมฉลองอะไรสักอย่างนะครับของฝั่งอเมริกานะครับผมและตัวละครเนี่ยก็เป็นตัวละครที่แบบโอ้โหธงอเมริกาเต็มตัวฮะ เป็นไงวัยรุ่นอเมริกาแล้วก็จะมี BK57 รวมถึงท่าทางด้วยนะครับเอาจริงๆแล้วผมก็ได้มาหมดแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะรีวิวยังไงดีนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับผมการเล่นปืน LK24 Justice League นะครับใน MP แล้วก็ใน Rank Legendary นะครับผมและผมเนี่ยจะมาอธิบายการแต่งด้วยนะครับว่าควรแต่งยังไงนะครับผมปะวันนี้ก็ไม่ได้เปิดต้องขออภัยนะครับไม่ต้องขออภัยแล้วเพราะมันเปิดไปแล้ว
ให้เพื่อนพอดีอยากเติมเกมเปย์สาวอ่ะมีร้านดีๆแนะนำไหมอ่ะนี่ไงล่ะ Over Top Up ร้านเติมเกมชั้นนำสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพียงแค่ 3 ขั้นตอนง่ายๆ 1. เลือกแพ็ค 2. โอนเงิน 3. ส่ง ID ให้ทางร้านเติม
เฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะเพียงเท่านี้ก็รอ CP เด้งเข้าตัวได้เลยหากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
ด้วยก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่านะครับว่าปืน LK24 เนี่ยมันมีอะไรที่โดดเด่นบ้างนะครับหนึ่งเลยนะเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยก็คืออัตราการลั่นกระสุนครับก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับดีนะครับแต่ถ้าพูดถึงโดยรวมนะครับปืน LK24 เนี่ยเป็นปืน Assault Rifle ที่ค่อนข้างที่จะ standard มากหรือว่าอาจจะไปสู้แบบตรงๆกับปืนอื่นเนี่ยค่อนข้างยากนะครับแต่ในการแต่งของผมเนี่ยผมจะเน้นเป็นเรื่องของระยะนะครับเพราะดูจากกราฟแล้วเนี่ยระยะ damage ของปืนกระบอกนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วผมก็แต่งให้มันขึ้นมาอยู่ที่ 67 นะครับรวมถึงความแม่นยำด้วยนะก็เพื่อที่จะให้เรายิงในระยะไกลได้แล้วก็ซูมเร็วด้วยนะครับอันนี้ผมจะแต่งเป็นแบบจำพวกซูมเร็วด้วย ยิงไกลได้โคตรดีครับแล้วก็ความแม่นยำสูงนะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องแบบข้อเสียมันก็จะมีเรื่องของเวลาเรายิงไปแล้วเนี่ยเป้าของปืนนี้ครับโอ้โหข้อเสียผมไม่อยากจะพูดเลยคือ skin ปืนกระบอกนี้เนี่ยข้อเสียก็คือมันอยู่ที่เป้านิดนึงนะครับเวลาที่ซูมเล็งไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นแง่งแค่นี้เองครับมันค่อนข้างที่จะดูตัวละครยากแล้วรวมถึงแบบเวลาที่ศัตรูอยู่ข้างล่างเป้าเราอ่ะเราจะหาไม่เจอเลยไม่ปืนจะบังเลยอ่ะ <laughs> อันนี้จะเป็นข้อเสียนิดนึงนะครับจากที่ผมไปเล่นมานะแต่ว่าถ้าเล่นไปแล้วมันชินก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่งครับก็อาจจะโหดขึ้นนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงของแต่งกันเลยดีกว่านะครับผมจะมาอธิบายเป็นอย่างๆไปเลยนะครับอย่างแรกก็จะเป็นลำกล้องปืนครับผมลำกล้องปืนเนี่ยผมจะใช้เป็น OWC Marksman นะครับอันนี้มันจะมากความสามารถเลยแต่ว่ามันจะไปลดเรื่องของความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็ระยะเวลาการเล็งค่อนข้างเยอะมากนะครับแต่ว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ยทุกคนดูดิมันจะได้ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงมาถึง 8.5% เลยนะครับถือว่าค่อนข้างเยอะนะบางทีของแต่งอย่างเดียวเนี่ยอาจจะได้แค่แบบความแม่นยำเมื่อเล็งยิงแค่10อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าอันนี้มีตั้ง4อันนะครับแล้วก็ได้เป็นระยะ damage เพิ่มอีก 35% นะครับรวมถึงสิ่งที่เราต้องมีแล้วก็ต้องใช้นะครับก็คือลดแรงดีดแนวนอนเลยครับผมทุกคนคืออันนี้โคตรจำเป็นครับคือปืนกระบอกไหนก็ช่างเถอะใครที่คุมปืนเก่งนะครับแต่ว่าถ้าปืนกระบอกนั้นมีแรงดีดแนวนอนเยอะเนี่ยเราจะคุมปืนยากมากนะเพราะว่าปืนมันจะส่ายไปซ้ายขวานะครับทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นลบ 14% นะครับแรงดีดแนวตั้งครับผม <laughs> ค่อนข้างเยอะครับแต่ด้วยเรื่องของสิ่งที่มันลบมาเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะครับดังนั้นเราจะต้องไปหาจุดนะครับที่เราจะต้องไปแก้ทางให้ของแต่ง OWC Marksman อันนี้เนี่ยให้มันมีประสิทธิภาพที่มากที่สุดนะครับทุกคนไปต่อไปก็จะเป็นพานท้ายครับจะใช้เป็นไม่ติดนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันจะได้เป็นระยะการเล็งครับค่อนข้างเยอะมากก็คือไปลบเจ้าลำกล้องปืนเมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็ลบแล้วก็บวกอีก 3% ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับเอาจริงๆมันก็ไปแบบเขาเรียกว่าไปหักล้างเมื่อกี้นะครับแต่ว่ามันจะลบอีกทีก็คือความแม่นยำเนี่ยแต่เมื่อกี้เนี่ยลบมา8ใช่ไหมอันนี้บวกมา9นะครับก็ค่อนข้างที่จะข้อแตกต่างอยู่ประมาณ 1% นะครับแต่อันนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ข้อเสียจริงๆของมันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นของเรื่องของแรงกระตุกเมื่อถูกยิงนั่นเองนะครับบวกมาถึง 8% นะครับทุกคน เวลายิงในระยะไกลเนี่ยค่อนข้างที่จะสู้ Man O' War ค่อนข้างยากมากนะครับ แล้วก็บวกอีก 10.8% แรงดีดแนวตั้งนะครับ ผมบอกได้เลยว่าแรงดีดแนวตั้งค่อนข้างที่จะไม่มีผลสำหรับปืนนี้นะครับ ต่อไปเป็นเลเซอร์นะครับ เป็น OWC Laser อันนี้จะเป็นลบ 8% ระยะเวลาเล็งยิงนั่นเองนะครับ แล้วก็ลบอีก 9.4 นะครับ ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงก็คือไปหักล้างเมื่อกี้อีกทีหนึ่งนะครับ <laughs> แต่ว่าข้อดีของเลเซอร์เนี่ยมันจะไม่มีเรื่องของการลบ status อื่นๆไปนะครับ มันจะมีแค่เลเซอร์ช่วยเล็งแค่นั้นเองนะครับทุกคนก็ค่อนข้างดีครับ ถ้าไม่ติดเลเซอร์นี่คือเสียมากนะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นใต้ลำกล้องนะครับ จะเป็น Strike for Grip นะครับ อันนี้จะเป็นได้เป็นแรงดีดแนวตั้งมาอีกแล้วนะครับ แล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิง แต่ว่ามันจะลบแค่ 1% ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับค่อนข้างน้อยครับ อันนี้ก็ถือว่าดีมาก ถ้าแต่งเจ้านี้ไปก็จะทำให้ปืนของเรานิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเหมือนกันนะเพราะว่าปืนกระบอกนี้ค่อนข้างที่จะกระสุนน้อยนะครับ แล้วถ้าเรา บวกมาอีกสัก 10เนี่ยมันก็จะดีมากนะครับแต่ว่ามันจะลดความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็เรา reload ช้าลง 5% นะครับโอเคก็ประมาณนี้แหละของแต่งที่ผมใช้นะครับแต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับทุกคนว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสู้กับเหล่าปืน Man-O-War ได้ค่อนข้างยากมากนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับที่สำคัญผมจะมาประชาสัมพันธ์ทุกคนนะครับก็คือช่วงนี้เนี่ย patch ในตอนนี้เนี่ยมันจะมีการ buff การ nerf ใช่ไหมครับเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกแล้วก็อธิบายให้ทุกคนนะครับทุกคนจะได้เข้าใจว่าควรจะปรับใช้แล้วก็เล่นยังไงบ้างนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย Man-O-War นะครับยังเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะ meta มากนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะไต่ rank เร็วๆในช่วงนี้นะครับผมแนะนำว่าให้เล่น Man-O-War ดีกว่านะครับและที่สำคัญนะครับช่วงนี้ทุกคนอาจจะสังเกตได้ว่า sniper เนี่ยค่อนข้างที่จะเกลื่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้ sniper มันมามากครับยังไงแบบเอารอแบบยิงแค่นัดเดียวก็แตกได้แล้วนะครับช่วงนี้รู้สึกว่า sniper มันค่อนข้างแรงแล้วก็ซูมเร็วขึ้นอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะไปเจาะลึกแล้วมาเล่นให้ทุกคนดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลองไปลุยกันเลยดีกว่าครับวันนี้ผมยังแบบไม่ได้เล่นเลยนะทุกคนผมไป warm ตั้งแต่เมื่อวานแล้วอะ <laughs> ตานี้ก็จะเป็นตาแรกนะครับถ้าตาแรกเล่นไม่ดียังไงก็ขออภัยนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับผมจะใช้เป็นด่าน team deathmatch ละกันนะครับทั้งหมดอื่นอาจจะยากนะครับทุกคนมาตาแรกเดี๋ยวเรามา warm กันก่อนดีกว่าทุกคน <laughs> คือบอกไว้ก่อนนะครับไปเล่นกับ Man-O-War ค่อนข้างยากนะครับเดี๋ยวทุกคนอาจจะเห็นว่าช่วงนี้เนี่ย Man-O-War กับ sniper ค่อนข้างเยอะนะครับป่ะไปลุยกันเลยดีกว่าครับเราจะต่อกรกับมันด้วยปืนอเมริกาครับวันนี้เป็นวัยรุ่นอเมริกาเต็มตัวโอ้โหเป็นไงล่ะ อย่านะอย่านะ อย่านะ สองตัวสองตัวแหลมแหลมสองตัวแหลมแหลมแบบนี้ แต่เหมือนจะได้ยินเสียงอยู่นะครับทุกคน คือปืนกระบอกนี้ค่อนข้างที่จะแบบนิ่งนะทุกคนแต่ว่า ทุกคนสังเกตดูเป้านะ มันค่อนข้างแบบเนี่ยถ้าระยะไกลอ่ะทุกคนเห็นไหมมันจะมีขอบที่มันบังระยะ การมองเห็นเราเนี่ยเยอะเหมือนกันนะทุกคนผมก็เลยคิดว่ามันเป็นข้อเสียอีกข้อหนึ่งเนี่ยที่ สำคัญมากๆจริงๆ โอ้ยผมมุมนี้ไม่น่ารอดนะครับโอ้โห Chopper ว่ะ เอ้ยแต่ Chopper รู้สึกว่าเบาลงนะจริงๆถ้าเป็น Chopper เมื่อก่อนที่ผมตายไปตั้งนานแล้ว <laughs> นี่ไงล่ะ Chopper Chopper แล้วอย่างหนึ่งก็คือสีชื่อที่ประกาศนะครับเวลาเราใช้ปืนกระบอกนี้เนี่ยค่อนข้างเท่มากนะมันจะเป็นรูปธงเลยอ่ะ sniper อุ้ย โอ้โห sniper เยอะนะ แต่ Man-O-War ก็เยอะไม่แพ้กันเหมือนกัน เอ้า โอ้โหนึกว่าตายแล้ว โอ้นี่ผมพลาดเองเฮ้ยเฮ้ย No way stand by very good นี่ไงล่ะแก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมา Chopper เฮ้ยมันยังมีว่ะเฮ้ย snipe ว่ะ ช่วงนี้แบบ rank legendary โคตรตึงครับ sniper เยอะยิ่งเล่นปืนกลยากครับผมคือถ้าเขาเล่น sniper เยอะๆเนี่ยเขาจะไม่ดันเนี่ยครับทุกคนแล้วก็ ถ้าเราไปดันเนี่ยเราก็จะเสียเปรียบเนี่ยเวลาเราเล่นแบบ assault rifle อะไรแบบนี้เนาะ ยิ่ง SMG ยิ่งแล้วใหญ่ครับโคตรเสียเปรียบครับ แล้วมาอยู่ทำไมตรงนี้ล่ะครับมาอยู่ทำไมตรงนี้ ฮะ โอ้โหเดี๋ยวลองยิงระยะไกลดู ดูทุกคน ดูยากมากเลยอะ มันจะบังอะไรขนาดนั้นโอ้โหบังหน้าบังตาไปหมด แต่เอฟเฟกต์เวลาเรายิงตายเนี่ยเท่จริงๆครับเอ้ยโหไม่น่ารอด แหมโอ้โหทุกคนผมฆ่า8แต่ตาย5เลยวะ ตายเยอะเกินตายเยอะเกินตอนนี้ทีมเราโดนนำด้วยทุกคน แต่ผมไม่ยอมแพ้หรอกเว้ย อย่ามาหาวโอ้โห เฮ้ยแรงจัด โอ้โห ไม่เป็นไรครับทุกคน ช่วงนี้ปืนอะไรก็แรงไปหมด เรามาเกิดบ้านมันอีกแล้ว มันมาเกิดเรามาเกิดบ้านมัน sniper อ้ายยิงไม่โดน <laughs> โอ้ถ้า sniper ยิงไม่โดนนี่คือแห้วเขาบอกเลยหลัง หูย บอกเลยระยะใกล้นี่คือโคตรแรงครับเน้นๆเลย แต่อย่าลืมว่าผมก็แต่งเรื่องของระยะ damage มาเหมือนกันนะครับระยะไกลใครก็สู้ลำบากเหมือนกันนะเฮ้ยแต่เมื่อกี้ AM10 ยังมีคนเล่นอยู่เนี่ย ยังไม่ค่อยได้ลองเลยว่า AM10 มันจะดีหรือเปล่าเนี่ยทุกคน โอเค UAV อีกแล้ว อยู่ไซเอ่ยนี่ไง โอเคต้องยิงไปก่อนนะเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ perk กัน UAV แต่ตอนนี้ ผมสู้ยากแหละขอปล่อยเลยแล้วกัน ไหนวะ เรียบร้อย <laughs> เจอ snipe มุมนี้นี่คือเล่นยากมากครับทุกคน หรือว่าขอใช้สักหน่อยแล้วกันโอเคหมดแล้ว ใช้แค่ตัวเดียวพอตัวเดียวพอ โหเล่นไม่ค่อยออกเท่าไหร่วะทุกคนต้องขออภัยนะครับ เฮ้ยโอ้ยมันเดินถอยหลังมานึกว่าจะเดินทะลุกัน แต่ตอนนี้แต้มแบบโอ้โห โดนนำไป2แต้ม3แต้มเลยครับ4แต้มเลยครับเอาไงดีวะเนี่ย เราจะแก้เกมได้หรือเปล่าเพื่อน โอ้49แล้วว่ะเฮ้ยไม่อยากแพ้เพื่อนช่วยกันหน่อยเถอะ เพื่อนไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้ทุกคนผมขอจริงจังก่อนแล้วกันนะครับ UAV อยู่ไหนวะไอ้นี่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปใครมันปล่อยอะไรวะเนี่ย โห มาดิมาดิ โอ้โห ลำบากแล้วครับลำบากแล้วครับโอ้ ใจเย็นใจเย็นผมต้องตั้งสติก่อนแล้วเพราะว่าแต้มมันก็ใกล้เคียงอยู่นะครับใกล้เคียงอะไรล่ะใกล้เคียง อึ๊บ จุกไปก่อน แล้วมาไอทำไมตอนนี้วะเนี่ย เฮ้ยโดนว่ะโดนว่ะเอาอยู่ไหนวะเอาเฮ้ยโหผมไม่เห็นจริงๆอ๋อ โอ้ ค่า15ตาย10ทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวยังได้อยู่ได้อยู่เพื่อน โอ้ได้อยู่ได้อยู่เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย15 คิวนะถือว่าเยอะนะครับทุกคนแต่ว่าผมค่อนข้างตายเยอะนะ ไม่ยอมไม่ยอมเว้ยคนมันไม่ยอมแพ้อะ คนมันจะไม่ยอมแพ้อะคนมันจะไม่ยอมแพ้เอ้ยได้ได้ได้เพื่อนได้ได้ได้คุมโซนแล้วคุมโซนแล้ว คุมโซนแล้วเพื่อน คุมโซนแล้วเพื่อน มาดิ มาดิมาอีกตัวนึงมาดิหุยไม่มาว่ะเฮ้ยตัวสุดท้ายว่ะเพื่อนเก็บหน่อยเก็บหน่อยตัวท้ายตัวท้าย โอ้โห โอ้ชนะได้ไงวะเนี่ย เกือบ20 คิวเหมือนกันนะครับแต่ว่าตายไป10กว่าตัวโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปลุยต่ออีกตาหนึ่งกันเลยดีกว่าครับทุกคนวอร์มมาแล้ววอร์มมาแล้วตัวดีกว่าเดิมเว้ย โอ้ด่านเดิมด้วยทุกคนด่านเดิมเฉยเอาละครับจังหวะนี้ผมต้องจริงจังละจริงจังกว่าเดิมมาเมื่อกี้แค่วอร์มเนี่ยทุกคนเฮ้ย BFC ด้วยว่ะอยู่ฝั่งนู้นด้วยเอาแล้วจังหวะนี้ต้อง โชว์ skill ซะหน่อยละทุกคนเราต้องโชว์ skill ซะหน่อย เจอเฉยเอาฝั่งเราก็มี FC เหมือนกันนะครับโอ้โห snipe อย่างคมเลยอ่ะโอ้โหยิ่งด่านนี้ snipe มุมดักมันเยอะด้วยนะครับทุกคน โอ้โหดูดิมีแต่เสียง snipe อ่ะผมจะสู้ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวขอจริงจังก่อนแล้วกันนะครับลืมบอกไปตอนนี้คือผมจะเล่นเป็น แบบ พยายามที่จะเล่นไป3นิ้วให้ทุกคนดูนะครับบางคนส่วนมากอะที่ดูช่องผมก็จะเล่น3นิ้วเป็นส่วนใหญ่นะครับผมก็เลย คิดว่าโหมี snipe ด้วย โหไม่ได้วะผมคิดว่าตอนนี้ผมลองเล่น3นิ้วก่อนแล้วกันไม่ใช้เป็นซูมเองนะครับ เฮ้ย ตรงไหนวะเนี่ย โอ้อยู่ข้างในวะ โอ้ทุกคนผม มีแต่เชิงไงไม่ได้ยิงใครเลยเนี่ย โหไม่ได้ว่ะเดี๋ยวขอตั้งใจก่อนแล้วกันเจอ FC ด้วยทุกคน <laughs> สวยเพื่อน ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ดันไปดันไป ตาเอ๋ ดันไปดันไป เอ้ยอย่างแรง สลับอีกแล้วเนี่ย โอ้เจอคนยากจัดแล้วก็ snipe เราก็เก็บจังเลย ให้ snipe เก็บก่อนแล้วกันบั่นทอนจิตใจไปก่อน ไม่โผล่ทุกคนลำบากแล้วเฮ้ยเสียงอยู่ข้างนอกครับ เสียงอยู่ข้างนอกต้องขึ้นข้างบนแล้วก็แหลมดูหน่อยแล้วกัน อยู่ไหนวะนี่ไง ฟรีสไตล์ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ โอเคตอนนี้ก็คุมโซนดักบ้านก่อนแล้วกันนะครับ มันจะเห็นวะ ไปถึงเขาอะเห็นผมอะตอนนี้เฮ้ย sniper ฝั่งเราโหดจังวะ เฮ้ยใจเย็นดิรีวิวปืนอยู่ เฮ้ยนอนก่อนนอนก่อน <laughs> มาหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยข้างนอก มาดิ เดี๋ยวตั้งสติก่อนตั้งสติก่อน อ้าว ฟรีแบบนี้ก็สวยดีครับ เอาเลยครับตอนนี้ snipe ของเราแบบ เก่งว่ะ <laughs> จริงๆเฮ้ยชิบหายละ โอ้โห เฮ้ยทำไมผมยัง MVP อ่ะค่า7ตาย2อ่ะโอ้โหเป็นไงล่ะ อย่าให้เสียหน้า lk24 ไปครับ ไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่อะเพราะว่า ส่วนมากเวลาผมเจอ FC ก็จะหลบกันใช่ไหม <laughs> ใครเจอผมในเกมชอบหลบกันอะ ทำไมไม่ออกมาสู้กับผมเล่า เฮ้ยชิบหายละขอใช้หน่อยละกันทุกคนเจอ FC ขอจัดเต็มหน่อยละกันนะ <laughs> ขอจัดเต็มหน่อยละกัน ขอจัดเต็มหน่อยละกันไอ้โดนด้วยวะ ขอจัดเต็มหน่อยละกันขอจัดเต็มหน่อยละกันลดเหรอลดเหรอ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เอาโดนด้วย <laughs> โอ้โดนเฉย โอ้โหแต้มนำห่างเลยว่ะ14 ตาย 2ครับขอเอาอีกหน่อยละกันเอาอีกหน่อยละกัน <laughs> ย้ำไปย้ำไป ย้ำไปย้ำไป โอเค ปล่อยรถไปหน่อยละกัน ขาบ้านนะทุกคนขาบ้านนะครับ เฮ้ย sniper โอ้โหไม่ได้ kill ไปข้างบนว่ะอ้าวไปอยู่ทำไมตรงนั้น ไปอยู่ทำไมตรงนั้นเล่าไปแล้วครับ GPS ของผมไปแล้วฮะ อย่าอ้าวคนนี้นี่เอง FC ขอโทษด้วยนะครับ ฝากดูคลิปด้วยฝากกดไลค์ด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดิครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอยู่ไหน เฮ้ยกระสุนจะหมด เอ้าชิบหายละไม่ โอ้โหกระสุนหมด21 คิวไปแล้วทุกคนโอเคถือว่าทำดีตานี้ถือว่าทำดีกว่าตาที่แล้ว ปิดฉากแบบรวดเร็วครับ22 คิวเกือบครึ่งเกมเกือบครึ่ง map โอเคผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่รับชมนะครับใครที่อยากจะได้ปืน LK24 เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันก็เล่นได้นะครับผมก็เล่นให้ทุกคนดูแล้วไง ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใน EP หน้านะครับบ๊ายบายครับทุกคน